มาดูกันที่กล่องการันตีกล่องนี้ ผมจะรอให้มันกระโดดสักประมาณ 3 ทีแล้วกัน 1 ทีมา 2 ทีมา รอบที่ 3 เดี๋ยวเราจะกดเปิดเลยมาหน่อย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้ เราจะมาเปิดตามล่าเกียร์จันทากันต่อกับ ID น้องอ้ำคุงเอง ซึ่งรอบนี้เป็น part ที่ 2 แล้ว บอกได้เลยว่า part 2 นี้เนี่ยเรามาลุยกันต่อที่ ID หลักน้องอ้ำคุงเองในงบ 3,000 รูบี้เรามาลุ้นกันเลยว่าใน 3,000 รูบี้นี้เนี่ยน้องเขาจะได้เกียร์อะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง ซึ่งตู้ที่ผมจะเปิดเนี่ยผมจะเปิดตู้ด้านบนนั่นเองเพราะว่าผมไปดูคลิปของพี่อาร์ตมาเนี่ยโอ้โหคือที่สุดมากๆสำหรับตู้เกียร์ตู้นี้เนี่ย บอกได้เลยว่าตู้นี้เนี่ยออกดีมากๆและรอบนี้ผมมากับสูตรพี่อาร์ตก็คือเดี๋ยวรู้เลยครับอ๋อเรามากับสูตรเดี๋ยวรู้เลยของพี่อาร์ตแบบนี้มันต้องได้แล้วไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่200 รูบี้แรกกันเลยแล้วกันว่าสูตรเดี๋ยวรู้เลยของพี่อาร์ตเนี่ยจะได้หรือเปล่าพี่เขาเนี่ยจะพูดคำว่าเดี๋ยวรู้เลยครับและหลังจากนั้นก็ให้ตู้กาชามา run ไปเองเรามาดูกันเลยว่าสูตรเดี๋ยวรู้เลยของพี่อาร์ตเนี่ยจะได้หรือเปล่า200 รูบี้แรกมา ประเดิมกันที่ชิ้นแรกก็ได้เป็นดาบคริสตัลกุญแจปีกนางฟ้า ผมไม่รู้หรอกว่าพี่อาร์ตเนี่ยเปิดช่วงเวลาไหนแต่ที่รู้ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตู้บนเนี่ยพี่อาร์ตเปิดได้ดาบเยอะมากๆโอ้โหยังไม่มาเลยครับ200 รูบี้แรกโอ้โหยังได้เป็นแหวนสายฟ้าอยู่รอบแรกเนี่ยเราประเดิมตู้กาชาไป โอ้โห เกือบ5ดาวล้วนครับโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆมาเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยมาจัดกันหน่อยขอสูตรเดี๋ยวรู้เลยเนี่ยขอดาบอย่างพี่อาร์ตสักชิ้นหนึ่งผมดีใจแล้วแหละสำหรับไอดีน้องอ้ำคุงเนี่ยมาหน่อยเถอะโอ้โห ยังไม่มาครับผมมาหน่อยได้ไหมล่ะน้องอ้ำคุงสะส่งมาให้เปิดอ๋อเหลือจะเชื่อจริงๆกับตู้นี้โอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่าเกียร์ชิ้นใหม่ที่ไหนได้เป็นถุงมือแห่งความมืดเฮ้ยโอ้โหค้อนแห่งความมืดโอ้โห บูมแมลงโคเวอร์โอ้โหเรียบร้อยเลยครับรอบนี้เราก็เกลือตามสภาพเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังเหลือรูบี้อยู่แต่ว่ารูบี้ในรอบนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ขอให้มันได้เถอะน้องเขาอุตส่าห์ส่งมาให้ผมเปิดแล้วสูตรเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องล้าวโอ้โหขวานลมในตำนานผมว่าผมต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วแหละสูตรนี้อาจจะไม่เหมาะกับผมผมต้องใช้สูตรของผม isunfunny มือทองต้องใช้สูตรของผมแล้วแหละตอนนี้คือรอตู้กาชามันรันไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยกดยกเลิกครับยกเลิก3ทีกดตกลงครั้งที่4หลังจากนั้นให้ตู้กาชามารันไปเองนี่คือสูตรของผมมาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่ามา ขอแค่ดาบดีๆชิ้นเดียวผมพอแล้วไอดีนี้เนี่ยต้องการแค่ดาบครับมาหน่อยโอ้โห หน้ากากสันติแต่ผมไม่สันตินะตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าหัวผมเนี่ยเริ่มชาร์จพลังงานความอุ่นๆเล็กน้อยแล้วแหละโอ้โหได้แล้วแต่ดันเป็นเสื้อกั๊กทนทานเลียวนาด8ดาวเฮ้ยโอ้โหเกมเหลี่ยมผมอีกแล้วคือแบบตู้เพิ่มโอกาสเกียร์8ดาวหน้าตู้แต่ดันไม่ออกดันออกเป็นเกียร์กบโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆกับตู้นี้เนี่ยไม่เป็นไรถือว่าได้เกียร์8ดาวชิ้นแรกมาประเดิมตู้กาชาผมก็ว่ามันดีแล้วแหละมาลุ้นกันต่อคาถาหัวนกแก้วอีกแล้วมาหน่อยเถอะโอ้โหถุงมือราชินีแซลลี่แต่ค่าเนี่ยสูงมากๆคือค่าเนี่ย79เลยอ๋อแต่ว่าไม่น่าได้ใช้ไอดีน้องอ้ำคุงอะรอบแรกเราได้เป็นเสื้อกั๊กมาแล้วผมว่ารอบต่อไปเนี่ยมันต้องได้แล้วแหละสำหรับสูตรนี้มาใช้สูตรกันต่อยกเลิก3ครั้งแล้วก็กดตกลงครั้งที่4หลังจากนั้นให้ตู้กาชามาลันไปเองสูตรนี้ isunfunny มือทองขอการันตีมาหน่อยเกียร์8ดาวหน้าตู้มาหน่อยโอ้โหยังไม่ใช่เลยได้เป็นกางเกงแห่งความมืดอีกแล้วหน้ามืดตามชื่อไหมล่ะแบบนี้โอ้โหคาถามนต์ดำได้เป็นเข็มขัดสีทองครับ มาหน่อยสูตรนี้อย่าแป๊กผมขออย่างเดียวคืออย่าแป๊กได้ไหมโอ้โหโล่อะไรเนี่ยทำไมไม่เป็น8ดาวเพิ่มปีกมาอีก2ปีกนี้เพิ่มดาวมาอีก2ดาวก็เป็นเกียร์ใหม่แล้วว่าโอ้โหสูตรนี้แป๊กครับต้องใช้สูตรตอนทีเผลอกดยกเลิกเหมือนเดิมครับแต่รอบนี้เราจะกดข้ามคือสูตรนี้เป็นสูตรที่2กดข้ามเลยโอ้โห เรียบร้อยเลยครับรอบนี้ โอ้โหนึกว่าจะได้ดีที่ไหนได้สูตรนี้ไม่ผ่านครับเอาใหม่มา จัดกันต่อยกเลิก3ครั้งกดตกลงรอบนี้เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันคือกดข้ามทีนึงเนี่ยผมเห็นทีนึงคือหน้ามืดเลยครับโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้มาหน่อยมาหน่อยได้ไหมเล่าแวนฟีนิกเฮ้ยยังไม่มาอีกยังไม่มายังไม่มาอีกเดี๋ยวรู้เลยครับเดี๋ยวรู้เลยโอ้โหเดี๋ยวรู้เลยก็ยังไม่มาเลยมาหน่อยเถอะ อ๋อเรียบร้อยเลยครับตอนนี้เราเหลืองบประมาณอยู่ที่ 1,600 รูบี้ผมอยากจะลุ้นตู้ที่มันเหลือ13ชั่วโมงเนี่ยสักครั้งหนึ่งมาเรามาลุ้นกันเลยว่าตู้นี้จะได้หรือเปล่าถ้าได้ขวานเนี่ยก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะได้เป็นเกียร์อาวุธโดนแน่นอนที่เป็นดาบโอ้โหได้ดาบจริงด้วยสมพรปากผมไหมล่ะดาบแต่ไม่ใช่โดนแน่นอนนะเป็นตีกายปกติโอ้โห ปากกาลิโอนาดโอ้โหตู้เพิ่มโอกาสเกียร์กบชัดๆแต่รอบนี้ผมได้เป็นเกียร์กบมาอีกแล้วครับรอบนี้โอ้โหได้เป็นปากกาอัจฉริยะลิโอนาดแต่น้องเขาเนี่ยอยากจะได้เป็นเกียร์จันทราไหมล่ะโอ้โหดาบอีกแล้วดาบสมพรปากผมไหมล่ะทีนี้อ่ะมาหน่อยโอ้โหเกียร์กบ2ชิ้นเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย GM เกินไปหรือเปล่าเกียร์หน้าตู้เนี่ยผมก็เห็นว่ามันเป็นเกียร์จันทรานะไม่ใช่เกียร์กบเนี่ยผมก็เห็นว่ามันเป็นเกียร์จันทราคือมันไม่มีรูปทรงไหนเลยที่มันเหมือนเกียร์กบอ่ะมันคือเป็นเกียร์จันทราเลยแหละมาลุ้นกันต่อขอให้ได้ขอให้โดนตอนนี้เราเหลืองบประมาณคือ 1,200 รูบี้สุดท้ายแล้วมาลุ้นกันเลยว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหขอให้ได้เถอะจันทราชิ้นเดียวก็ได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะผมไม่โลภมากสร้อยอกก็ได้หรือจะเป็นโล่7ดาวของเก่าๆก็ได้อะมาหน่อยโอ้โห เก่าจริงด้วยเสื้อโค้ทติดทองโอ้โหรองเท้าฟีนิกซ์ เหลือจะเชื่อบูมแมลงโคเบอร์มาหน่อยโอ้โหได้อีกแล้วเกียร์กบเฮ้ยผมเป็นอะไรกับเกียร์กบเนี่ยได้8ดาวมา2ชิ้นแล้วอะได้เป็นเข็มฉีดยามหัศจรรย์ลิโอนาดโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆผมนึกว่าผมเปิดตู้กบอะตอนนี้ผมเข้าใจแหละว่าฤดูนี้อะเป็นฤดูฝนและมันเป็นช่วงหากินของกบและเป็นช่วงผสมพันธุ์ของกบรอบแรกเนี่ยที่ผมเปิดไปผมได้ล่มมาเยอะอันนั้นคือผมไม่คิดอะไรมากเลยแต่รอบนี้เนี่ยมันให้เกียร์กบมาเยอะเกินนะคนดูเฮ้ยโอ้โหมันจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยได้แต่เกียร์กบและดันได้8ดาวมา2ชิ้นด้วยนะ โอ้โหผมนึกว่าผมเปิดตู้เพิ่มโอกาสเกียร์กบชัดๆอะรอบนี้อะมาลุ้นกันต่อยาวๆเลยครับตอนนี้เราจะรันตู้บนแบบยาวๆ 1,200 รูบี้กันเลยบอกได้เลยว่าฤดูกบเนี่ยผมขอก่อนละกันคือผมไม่ต้องการเกียร์กบแล้วผมขอเกียร์จันทราได้ไหมล่ะลมก็ยังดีอะอย่างน้อยดวงผมสมพงษ์กับล่มอยู่แล้วยังไงมันออกมาชิ้นหนึ่งผมก็ดีใจมาหน่อยเถอะโอ้โหไม่ใช่ล่มนี่หว่า มันเป็นคาถาเวทราชินีจันทราโอ้โหได้อีกแล้วเข็มขัดฮีโร่สีทองโอ้โหบูมแมลงสายฟ้าอะไรครับเนี่ยโอ้โหเกาะฟินิกซ์เหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้เนี่ย โอ้โหมันเหมือนถุงมือชิ้นใหม่จริงๆอะแต่มันไม่ใช่ครับรอบนี้เกลือครับมาลุ้นกันต่ออีก 1,000 รูบี้รอบนี้ไม่มีสูตรแล้วครับไม่มีสูตรตายตัวคือเปิดต่อเรื่อยๆมาหน่อยเถอะโอ้โหมงกุฎรูปหัวใจเกียร์กบโอ้โหถ้าเป็นเกียร์กบที่เป็นพวกแบบ หมวกหรือว่านาฬิกาเบนเทนนะผมว่ามันจะดีมากๆอ่ะโอ้โห ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับโอ้โหลูกแก้วอเวจีเฮ้ยโอ้โหบูมแมลงโคเวอร์มาหน่อยเถอะอย่างน้อยอ่ะถ้ามันมาสักชิ้นหนึ่งอ่ะผมว่ามันอุ่นใจแล้วโอ้โห800รูบี้สุดท้ายเฮ้ย ทำไมผมเปิดแล้วไม่เหมือนพี่อาร์ตเลยอะหรือว่าผมต้องใช้สูตรพี่อาร์ตแบบเต็มตัวก็คือต้องแบบคิดให้เหมือนพี่อาร์ตทำให้เหมือนพี่อาร์ตแล้วก็ทำทุกอย่างให้เหมือนพี่อาร์ตแล้วก็กดตกลงไปเดี๋ยวรู้เลยครับน้องมาลุ้นกันต่อแล้วก็ตบมือด้วยป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมาหน่อย โอ้โห สูตรเดี่ยวรู้เลยพี่อาร์ตได้แต่เกียร์กบอะครับรอบนี้ เฮ้ยได้อีกแล้วนะดัมเบลทนทานลิโอนาร์ดโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้เนี่ยไปไปไปตั้งฉายาผมใหม่ได้เลยเจ้าพ่อเกียร์กบครับโอ้โหหลังจากที่ผมเปิดได้แบบเกียร์ล่มมาเยอะเนี่ยผมเป็นเจ้าพ่อแห่งล่มรอบนี้ผมเป็นเจ้าพ่อเกียร์กบครับผมเปิดได้เกียร์กบมาเยอะมากอะรอบนี้อะเกียร์จันทาไม่ออกเลย เฮ้ยโอ้โหได้แล้วได้แล้วชิ้นแรกของเกียร์จันทาได้เป็นสร้อยโอบจันทามาครับโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆนี่แหละสูตรพี่อาร์ตเดี๋ยวรู้เลยผมต้องตบมือแล้วแหละป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะโอ้โหกว่าจะมาในที่สุดเนี่ยไอดีน้องอ้ำคุงก็ได้เกียร์ดีๆสักทีหลังจากที่เราทนทุกข์ทรมานกับเกียร์กบมานานมากๆเนี่ยโอ้โหในที่สุดเราก็ได้สร้อยโอบมาแล้วครับคนดู ไปกันต่อครับตอนนี้เราได้มา1ชิ้นแล้วถือว่าอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วและที่สำคัญเนี่ยเราได้เกียร์กบมาปลอบใจเยอะมากๆยังไงก็คุ้มแล้วแหละโอ้โหรอบนี้เราได้มาถึง2ชิ้นคุ้มมากๆครับไปกันต่อครับเหลืออะไรล่ะครับทีนี้เหลือแค่เกียร์โล่กับเกียร์ดาบประกายรัศมีจันทราหรือว่ามีดนั่นแหละมาเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะได้หรือเปล่าในรอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนเถอะสำหรับ ID น้องอ้ำคุงโอ้โหได้โล่จริงด้วยแต่ไม่ใช่ครับโล่อีกโล่ที่ผมต้องการเนี่ยมันต้องมี3ดาวแล้วก็ติดปีกมาหน่อยโอ้โหไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้โหผมว่าสร้อยโอบได้มาชิ้นหนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าอุ่นใจแล้วแหละเพราะว่าจันทราในรอบนี้เนี่ยมันออกยากมากๆและยิ่งเป็นเกียร์หน้าตู้เนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะคาดหวังไม่ได้อะมาหน่อยโอ้โห ขอทำใจแป๊บหนึ่งนะครับคนดูตอนนี้คือผมรู้สึกแบบใจวิวๆแล้วอะมาหน่อยโอ้โหแว่นปีกเมฆขนาดกดทีเผิมยังไม่ออกอะครับโอ้โหได้ค่าทองซะด้วยนะรอบนี้เนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อมาลุ้นกันต่อเลยละกันอีก400รูบี้สุดท้ายเรามาลุ้นกันเลยว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะเปิดได้เกียร์อะไรอีกมาขอให้ได้ขอให้โดนโอ้โหแวนฟีนิกซ์ซอยโอบได้ไหมล่ะโลประกายรัศมีจันทราจงมาโอ้โหหรือว่าผมต้องใช้วิญญาณพี่อาร์ตเข้าสิง เดี๋ยวรู้เลยครับน้องเดี๋ยวรู้เลยโอ้โหเดี๋ยวรู้เลยของพี่อาร์ตยังไม่ติดต้องใช้ต่อแล้วแหละมาหน่อยโอ้โหเลื่อยคมลาวาพอเถอะครับสูตรนี้เก็บไว้ดีกว่าโอ้โหผมน่าจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับสูตรนี้แหละโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ200รูบี้สุดท้ายถ้าเราเปิดรอบนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะได้กล่องการันตีแล้วแหละมาลุ้นกันที่200รูบี้สุดท้าย จะเกิดหรือจะดับก็รอบนี้แหละจะเป็นศึกตัดสินของแท้เลยมาลุ้นกันหน่อยละกัน200รูบี้สุดท้ายโหชิ้นแรกมาค่าทองเลยโอ้โหโอ้โหมันยังให้เบิ้ลอีก เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหรองเท้าเตี้ยวหุยหมดหวังเลยครับรองเท้าชิ้นนี้เนี่ยโอ้โหเสื้อคุ้มยามค่ำกำไลโบ มาหน่อยเถอะชิ้นสุดท้ายมาไหมโอ้โหไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายด้วย คือตะกี้มันคือชิ้นสุดท้ายแล้วแหละมาเราไปลุ้นกันต่อที่กล่องการันตีแล้วกันว่าเราจะได้อะไรให้กับ ID น้องอ้ำคุงมาดูกันที่กล่องการันตีกล่องนี้ผมจะรอให้มันกระโดดสักประมาณ3ทีแล้วกัน1ทีมา2ทีมา รอบที่3เดี๋ยวเราจะกดเปิดเลยมาหน่อยโอ้โห ได้แล้วได้ชิ้นเดิมด้วยสำหรับ ID น้องอ้ำคุงคือรอบก่อนหน้านี้ที่เราเปิดไป 3,000 รูบี้เนี่ยเราก็ได้เกียร์ชิ้นนี้และรอบนี้เรามาเปิดอีก 3,000 บี้เราก็ได้เกียร์ชิ้นเดิมแต่อย่างน้อยนะครับมันไม่ใช่เกียร์6ดาวก็ดีใจแล้วแหละสำหรับรอบนี้ที่เราเปิดไปเนี่ยเราได้เกียร์จันทราทั้งหมด2ชิ้นก็คือรวมกล่องการันตีเนี่ยเราได้ทั้งหมด2ชิ้นและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยเราได้เกียร์กบมาเยอะมากๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าเราได้เกียร์กบอะไรมาบ้างซึ่ง ID นี้ของน้องเขาเนี่ยมีโล่จันทราอยู่แล้ว1ชิ้นแล้วก็มีเกียร์โดแน่นอนอยู่แล้ว1ชิ้นเขาได้มาอีกชิ้นหนึ่งก็คุ้มมากๆแล้วแหละช่องแรกที่เราได้มาเนี่ยเป็นดัมเบลทนทานเลียวนาดซึ่งมันดีมากๆสามารถไปใส่แทนดาวกระจายเลียวนาดได้เลยเพราะเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันให้ค่าพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็ใช้ skill มาในช่องแรกซึ่งเป็นดีมากๆเป็นชิ้นที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยและช่องกลางที่เราได้มาเนี่ยเป็นเสื้อกั๊กอันนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แต่ว่าเอามาใช้แก้ขัดได้เหมือนกันและเราก็ได้เป็นโล่ประกายรัศมีจันทรามาครับโอ้โหคุ้มสุดๆและที่คุ้มไปกว่านั้นเนี่ยเราได้เป็นเข็มฉีดยาลีโอนาร์ดมากับซอยโอบจันทราครับโอ้โหในที่สุดบาวล็อกของน้องเขา ก็ได้เซตเทพสักทีก็คือใส่สร้อยโอบเข้าไปเนี่ยยังไงก็เทพแน่นอน และได้มาเป็นปากกาลีโอนาร์ดด้วย รอบนี้เราได้เกียร์มาทั้งหมด 1 2 3 ชิ้น 4 5 ชิ้นแล้วก็ 6 ชิ้น เราได้มาทั้งหมด 6 ชิ้น โอ้โห คุ้มมากๆสำหรับ 3,000 รูบี้นี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์กบก็ตาม แต่ผมว่า ID น้องเขาเนี่ยเกียร์ไม่ค่อยเยอะ ถ้าได้มาเป็นเกียร์กบเนี่ยผมว่าน่าจะพอช่วยได้เยอะอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันส่วนใครเนี่ยที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS เนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านมีบริการเติมทุกแพ็กเกจด้วย ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเนี่ยก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวัน หรือว่าแพ็กเกจรายเดือนนะครับที่ประหยัดมากๆ ก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ